ท่านพระสงฆ์นะครับขึ้นบนอาสนะสงฆ์ครับ เพื่อทำพิธีต่อไป กล่าวรัตนาครับ วัดวัดอยู่ไหน จุดเทียนรอยัง โอเค
พร้อมประจำตำแหน่งแล้วค่ะเดี๋ยวพระพระท่านขึ้นเสร็จก็เป็น
โอ้ โอเคโอเค
เปิดฉากไปให้ถึงพระเจ้าคุณท่านเจ้าคุณเพราะทางด้านโน้นไม่เห็นพระพุทธรูปครับ ไปชักชักแล้วใช้ดึงเปิดไปให้ถึงท่านเจ้าคุณเลยค่ะ
ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์วิภาวีมณีเนตรเป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบเรียนเชิญครับ เชิญทุกท่านพนมมือนะครับ ประธานพิธีจะกลับมานั่งก่อนเราก็จะสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อ๋อโอเคไม่ต้องไม่ต้องขยับ ได้แล้วฮัลโหล ขอเชิญทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัยสวดมนต์ไหว้พระนะครับอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์วิภาวดี มณีเนตรนะครับขึ้นเป็นประธาน มอบสำริดบัตรนะครับ
ว่าเดี๋ยวมา
กราบนมัสการพระกิติยานวิเทศ เจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมประทีปและพระคุณเจ้าทุกรูป เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์วิภาวีมณีเนตร ท่านผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวจุฬารัตน์เกยุนวัน ครูอาสาสมัครภาคฤดูร้อน วัดวชิรธรรมประทีป นครนิวยอร์ก โครงการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศ คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศูนย์ส่งเสริมการสอนภาษาไทยในต่างประเทศ ยุคสมัยหนึ่ง ราวกึ่งศตวรรษ ที่คนไทยจำนวนมาก เดินทางไปตั้งถิ่นฐานในต่างประเทศ เพื่อแสวงหาวิทยาการความรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกา แต่ด้วยความห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ จึงส่องประกายแห่งการเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยได้เป็นอย่างดี จนเป็นที่มาของการจัดตั้งศูนย์พระพุทธศาสนา ซึ่งในเวลาต่อมาได้มีการยกระดับขึ้นเป็นวัดไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดตั้งโครงการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศตามที่พระเทพโสพลหรือหลวงเตี่ย อดีตรองเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานกรรมการวัดไทยลอสแอนเจลิสขอความร่วมมือมายังคณะครุศาสตร์ให้จัดการเรียนการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยแก่เยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมไทยของเยาวชนอย่างต่อเนื่องในช่วงภาคฤดูร้อน เพิ่มเติมจากเดิมที่โรงเรียนวัดไทยลอสแอนเจลิสเปิดสอนเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงได้เริ่มจัดคณะครูอาสาเข้าร่วมโครงการเพื่อปฏิบัติงานสอนและทำการวิจัยในการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยให้แก่นักเรียน โรงเรียนวัดไทยลอสแอนเจลิสเป็นแห่งแรก ซึ่งได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่งโดยผู้ปกครองสนใจนำลูกหลานมาเรียนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยเป็นจำนวนมาก ในเวลาต่อมาก็ได้มีการขอความร่วมมือให้คณะครุศาสตร์จัดอบรมครูอาสาสมัครเพิ่มเติมจึงเกิดมีครูประจำการหนึ่งปีด้วยส่งผลให้โครงการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศขยายหน่วยจัดการศึกษาเพิ่มขึ้นที่วัดต่างๆเป็นจำนวนกว่า สิบเจ็ด วัด ทั้งในสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวัดที่ร่วมแสดงความจำนงขอครูอาสาสมัครภาคฤดูร้อนและครูประจำการหนึ่งปีรวมทั้งสิ้น เก้า วัดในสหรัฐอเมริกาได้แก่ วัดไทยลอสแอนเจลิส วัดพุทธานุสรณ์ฟรีมอนต์วัดธรรมารามชิคาโก วัดพุทธดัลลัสเท็กซัส วัดพุทธาวาสฮิวสตัน วัดนวมินทราชูทิศบอสตันวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีวัดสุทธาวาสริเวอร์ไซด์และวัดวชิรธรรมปทีปนิวยอร์ก และอีกหนึ่งแห่งที่วัดพุทธรังสีนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียรวมทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน ปัจจุบันโครงการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศได้รับการยกระดับงานขึ้นเป็นพันธกิจหนึ่งของคณะครุศาสตร์รวมทั้งจัดสรรงบประมาณสนับสนุนเพื่อความยั่งยืนในนามของศูนย์ส่งเสริมการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศ ศาสตราจารย์หม่อมหลวงจิรายุศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นพวงศ์ คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยส่งครูอาสาสมัครทั้งภาคฤดูร้อนและภาคประจำการหนึ่งปีสาขาดนตรีไทยนาฏศิลป์ไทยและภาษาไทยที่ผ่านการสอบคัดเลือกจากทั่วประเทศ เข้ารับการอบรมปฏิบัติการและปฏิบัติธรรม เพื่อสอนยังโรงเรียนวัดต่างๆในต่างประเทศ ครูอาสาสมัครเหล่านั้นล้วนมีส่วนสร้างความรักความภาคภูมิใจในความเป็นไทยที่มุ่งจะทำรงไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และขนบธรรมเนียมประเพณีไทยให้คงอยู่สืบไปตราบนานเท่านาน วัดวชิรธรรมปทีปร่วมกับคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้จัดให้มีการเรียนการสอนภาษาไทย และวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศ ปีนี้เป็นปีที่ สามสิบเก้า สำหรับปีนี้ทางวัดวชิรธรรมปทีปได้จัดให้มีการเรียนการสอน สองแห่ง คือที่เมาท์เวอร์นอน และที่ลองไอแลนด์ โรงเรียนเปิดเรียนในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้น แปด สัปดาห์ ซึ่งรวมผู้สมัครเรียนทั้งสิ้น สิบสาม คน เป็นชาย เจ็ด คน เป็นหญิง หก คน อยู่ในระดับที่ หนึ่ง จำนวน เก้า คน และระดับที่ สอง จำนวน สี่ คน การจัดการเรียนการสอนเป็นไปตามบริบทของวัด คือระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น โดยเวลา สิบโมงสี่สิบห้า สิบโมงสี่สิบห้านาฬิกาเป็นการเรียนภาษาไทย ช่วง สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปจะปลูกฝังความเป็นไทยและพุทธศาสนา ด้วยการถวายอาหารเพล สวดมนต์ แผ่เมตตา นั่งสมาธิ ในส่วนช่วงบ่ายจะเป็นการเคารพธงชาติ กายบริหาร ศิลปะ วัฒนธรรมไทย กิจกรรมนันทนาการและนาฏศิลป์ ช่วงบ่าย ในการในการสอนช่วงแรกจะนำนักเรียนสวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิ แผ่เมตตา รับฟังโอวาทจากครูใหญ่ของโรงเรียน และกิจกรรมหน้าเสาธง จากนั้นก็จะมีกิจกรรมนันทนาการ โดยส่งเสริมการละเล่นของไทย การร้องเพลงเกี่ยวกับความเป็นไทย เช่นฝึกให้ร้องเพลงชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมี ซึ่งจะเน้นหลักไปที่การพูดภาษาไทย และช่วงสุดท้ายให้นักเรียนเลือกเรียนตามความชอบ โดยจะมีการรำไทย ทำขนมไทย และการเรียนภาษาไทยเพิ่มเติม ซึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี จากการร่วมมือของทุกๆฝ่าย ในนามครูอาสาสมัครภาคฤดูร้อน ประจำปีการศึกษานี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ใครขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี มอบสัมฤทธิบัตรให้กับนักเรียน ภาคฤดูร้อนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก